นี่ครับมันเป็นตำนานที่ผมเคย
เพิ่งจะวิ่งผ่านไปแบบ
ศึกษาข้อมูลมาครับ
นี่ นี่ครับนะวัดแก้วกู่นะครับ
ที่นี่ลึกลับจริงๆนะพี่ แล้วผมจะพาไปดูพญานาคที่
ขลังมากเลยนะ
ครับ เจ็ดเศียร
นะพี่ครับรอลงก่อน
นะฮะ โอ้โหลิ้นแบบยาวมากนะ
ที่ตอนนี้ก็นะครับจะเป็นลมครับนะครับหลังจากเมื่อกี้ลงไปเรือขึ้นมา
เนี่ยเจ็ดเศียรของแท้ <laughs> เกือบลุงยังบอกจะรอดไหม
โอ้ย เรือใหญ่เข้าไปนะครับ
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าประตูด้านนี้
กอดคอพี่เลยอ่ะ
<laughs> คือถือกล้อง <laughs> กลัว
ผมต้องหยุดอ่ะ
จะรอดไหม
หยุดดูก่อนเต๋อเดี๋ยวเต๋อพยายามให้เต๋อ
ตกใจหมด
ตรงนี้
พุทธยากอย่างเงี้ยขึ้นอย่างนี้แล้วอ่ะดูว่าหลับแบบเลยเราก็ไม่กล้ามองเนาะ
<laughs>
ลุง ลุงพาเรื่องไงพามาที่เนี่ย
นี่ไงพูดเลย
มันมีประวัติ
นี่มันไม่ผมคน
มีตำนานที่เนี่ย
ที่แรกจะไปวัดนู้นก่อน
ในตำนานเลย
ไอ้มนก็เลยเพิ่งขึ้นชื่อว่าวัดแก้วกู่
ดังครับรายการดังมาถ่ายเยอะที่นี่
นี่ไงเราอพยพ
ถ้ามีบุญวาสนา
เขาบอกแล้ว เขา
เจ้าอาวาสเป็นคนลาว
เมื่อก่อนเขาเป็นเรา
ใช่
นี่ไงก็เนี่ย
เจ้าเมืองนะ
อุปถากวัด
ถ้ามีโอกาสไปว่าเจ้าอาวาสดีนะ
เดี๋ยวเข้าทางนี้ครับลุงนี่ครับประตูทางเข้า
อ่านทางเลยด้วยเออตามเขาเถอะ
ครับครับ อยู่อันนี้หลับ
<laughs> ก็ ค่าเข้าคนละ10หรือ20เนี่ยแหละครับแต่ก่อนไม่เสียเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาพื้นที่อาจจะเสีย
ไม่ถ้าเราเข้าไปไหว้เจ้าวาดได้นะ
เป็นศิลปะโบราณนะ
ได้ครับแต่ก็เขาจะมีให้เก็บ
แต่ว่าดังก่อนนะ สมมติไป
มีนี่ไงฮะนี่เห็นไหม
ติดต่อเจ้าวาดด่วน
ติดต่อเจ้าอาวาส
คนบ้านเดียวกับเจ้าดิ ไป
<laughs> นี่นะ
ขึ้นไปสวรรค์เหรอแม่
เนี่ยครับนะนี่คือตำนานของแก้วกู่ที่ว่าดังๆเมื่อ20 กว่าปีก่อนดังมาก นะครับ
ผมเพิ่งเคยมา
เหรอผมว่าลุงอะเคยมาเพราะผมเห็นอยู่ตอนนั้น
ยังครับยัง
เหรอ
ลุงบอกว่า
อ้
อะไรสวย
ยัง
าวอีกแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว
ไม่พ้นสักทีเลย
โอ้ยไปจะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนมั้ง
อืม
แสดงว่าเราอพยพจริงๆเลย
<laughs>
โอ้นี่ที่ราชพัฒมาที่ตายแล้ว
อ่ะ ใช่
อุ้ย
โอ้ยเอาพี่นาทีไม่เอาอีกสักเล่มเหรอ
อะไรนะ
หลายเล่มอยู่นะ
มีเหรอ
มีด <laughs> อย่างเงี้ยโอ้พินไฟฟ้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะคิดถึง
นี
สวัสดีครับแม่สวั
สวัสดีครับ
่
สดีครับ
ลุงพล
ครับ
ลุงพล
เออบน
ลุงพล
เจ๊ยาลุงพลมาไหม
เอาแล
ลุงพลมาแล้วครับ
้ว <laughs> ลุงพลมาแล้ว
ลุงพลจะเข้าไปแล้ว ที่หัวลุงพลเจ๊ยา
โอ
มีเสื้อ้ใส่ผมใส่ไหม
ไอ FC มา
โอ้โชว์นะโชว์
นี่ครับมาแล
หาลุงพลไปไหม้
วกรีดเลย
มาหาลุงพลนี่มาเร็วๆของแด้มาเลยเนี่ยข่อยกันยังมาลุงพล
เอ้ย
คน
แม่
กินนะครับ
จะเพิ่งฮุบแม่จะเพิ่งตื่นเต้นแม่มีเสื้อขายไหมผมอยากเปลี่ยนเสื้อ
<laughs>
มีนาที
ครับสวัสดีครับ
รู้หมดทุกคนเลย
FC เพิ่น FC เพิ่น
เราคุยให้ฟังครับเราไม่ฟังนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
เราจะฟังนะครับเรา
ปี ไม่อยากฟัง
ไม่ฟัง
เขาจะมา ลุงพล
นี่ครับ
เออ
เบาคุยให้ฟังเราจะฟังวิวจะฟัง
โอ้ยมา
ครับ
ตัวจริงนะเชื่อนะ
เออ
ตัวฟังปะเนี่ย
ตัวจริง
เออตัวจริงครับ ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง นี่แหละครับ ครับ
คุณนาทีหล่อจังเลย
ถึงแล้ว
คุณอาไม่ได้เจอของจริงเอาว่ากล้องให้เราทำไมอ่ะ
เฮ้ยลุงโอ่งโอ่ง
เด็กต้องซื้อบัตร
อันนี้แหละ
นี่ครับ FC ครับ
นะ
FC
ผู้ใดสิทายก็ทาย
อ๋อเด็กไม่ต้องนะ
ซื้อ
ซื้อเด็ก10 บาท
เลมอนให้คุณยาย่าหน่อย
เขาจะมีน้ำหนัก
พี่ยาย่าด้วยพี่ยาย่า
อันนี้เลมอนอ่ะ
เห็นบ่เห็นแล้วบ่เจยา FC
ฮะ
FC เพิ่น FC เจยา
ไปไหนก็มีคนรู้
โอ้ขอบคุณมาก
ใครก็รู้จักคนเนาะ
นะครับ
ใช่ใช่
ไปหาอยู่เด้ลืม
<laughs>
จะไปหาอยู่ป่ะครับ
เจยา
ไปเลยจับมาดู
โบธรรมดา
เดี๋ยวดูพี่นั่นนี่ก็เดี๋ยวจะพาพี่ยาย่าเข้าไปที่วัดแก้วกู่นะครับ ที่เป็นตำนานแล้วก็มีการถ่ายทำละครเยอะมากนะครับ คือที่นี่ ใช่เกี่ยวกับ
จับวง
เก่าๆหนังโบราณอะไรเงี้ยจะมักจะถ่ายทำที่วัดแก้วกู่เยอะมาก เพราะตัวนี้เป็นศิลปะเมื่อหลายสิบปีก่อน ก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิมเลย ไม่มีการบูรณะไม่มีการทำสีอะไรเงี้ยครับ ครับก็เลยทำไม่ออกมาครับ
ชัยชาแนล
นี่นะครับ
ร้านเจ๊แดง
อ๋อ นะครับ
อันนี้3 ขวดกับน้ำเปล่าเลย
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันหวานเย็นไหมพี่ยาย่าเนเด้อ
มาเจอตัวจริง
เออมาพี่ยาย่าก่อนอากาศร้อนมาก
โตเป็นเกณฑ์ค้าคักดินได้พร้อมเลย
โอ้เดี๋ยว ตัวเป็นๆดิ้นได้พร้อม ตัวเป็นๆดิ้นได้พร้อม
เป็นมายังไงครับ
มาเล่าให้เราอยู่ก่อน
ประวัติ
มาเล่าประวัติศาลาหน่อย
มาฟังหน่อย
นี่ครับ
พบเจ้าวาดได้ไหมครับ
ฮะ
พบเจ้าวาดนะครับ
ได้เจ้าวาดได้
คุณยาย่าไม่เอา
มันบ่แม่นวัดเนาะ
อ๋อ
น้ำชากาแฟแอลกอฮอล์ห้าม
เหรอครับ
มีทานอะไรได้บ้างน้ำเปล่า
เลยโอ้ได้แต่มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวไม่มีเนาะ
ไหน
มีแต่น้ำรากบัว น้ำรากบัวทานเปล่า
อยากได้น้ำมะพร้าว
เจ้าของ
อ๋อ
นี่ครับวัดแก้วกู่เดี๋ยวเราไปดูไปฟังรายละเอียดแบบชัดเจนตำนานเลยนะครับนะ ดูไอ้มนดูน้ำรากบัวพี่ยาแกร้อนอ่ะไอ้นั้นรากบัวน่ากินได้อยู่ ดูให้หน่อย น้ำรากบัวเป็นยาเย็นดูให้หน่อย
ลุงพลมาลุงพลป้าแตนมา
นี่นะครับ อยากฟังตำนานรายละเอียด
เป็นยังไงครับ
นะตำนานคร่าวๆของ
ทำไม
ของวัดแก้วกู่
แม่ถึงสร้างที่นี่ครับ
หลวงปู่ท่าน
เป็นผู้ออกจินตนาการสร้าง
อืม
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขอนั่งก่อนนะเดี๋ยวขอฟังประวัติหน่อยครับฟังประวัติหน่อย
หลวงปู่ท่านเป็นคนหนองคาย
ครับ
คุณแม่นะหนองคาย
ครับ
คุณพ่อเป็นคนสุโขทัย
ครับ
อืม
ที่เจตนาท่านสร้างมีลูกศิษย์ลูกหามา ขอร้องให้ท่านสร้างประวัติพระพุทธเจ้าพุทธเทวะท่านสร้างผสมกัน
ครับแม่
พระเทวะ
จ้ะ
สมกัน
พุทธะคือประวัติพระพุทธเจ้า
ครับ
เทวะคือประวัติเทวดารักษาคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ ผมเห็นรายการดังๆมาถ่ายเยอะใช่ไหมแม่
จ้ะ
เนาะ รายการดังมาถ่ายเยอะ
อันนี้มีพระ
ไม่มีจ้ะเพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นชีพระขาวก็เลยบวช
นั่นนะครับผม อยากเจอหลวงปู่หลวงปู่อยู่ไหม
ท่านเลยโกนผมออกหมดนี่ท่านจะบวชนะคะจะบวชไม่ได้พอโกนผมออกหมดนี่ตาท่านจะมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
ก็เลยบวชเป็นชีพระขาวมาตลอด
ตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ไหมครับ
เหลือแต่ร่างของท่านร่างไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่ชั้นที่สาม
โอ้
อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราจะเข้าไปเนี่ยนะ
อ๋อบนเจดีย์นี้นะฮะศาลาแก้วกู่
เพิ่นอาศัยลงแก้วเอาไว้
อ๋อ ไม่เน่า
เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบท่าน
จ้ะ
อยู่ชั้น3นะครับ
ชั้นสามจ้ะ
ครับแม่ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลที่ไปที่เป็นไปมากอดคร่าวๆของวัดแก้วกู่ นะครับนะส่วนลุงก็นี่ครับนะดูของประดับ นะครับวันนี้พาลุงมาทัวร์วัดแก้วกู่นะครับพอขับรถปุ๊บ จะพาพี่ย่ามาทำบุญ9วัดนะครับพอดีวิ่งผ่านก็เลยคิดออกว่าโอ้มันมีวัดแก้วกู่ด้วยแล้วลุงก็ยังไม่เคยมาก็เลยถือโอกาสพาลุงมาเที่ยวที่นี่เลย นะครับเอาของพี่ย่าได้ยัง อ๋อรากบัวโอเค โอเคนะครับ FC ก็เดี๋ยว เราจะพาเข้าพี่ย่าไปพักดูข้างใน กับลุงนะครับนะ นี่นะครับก็เลยพาลุงมาด้วยเดี๋ยวลุงก็จะเข้าไปข้างในไปชมด้วยกันนะครับพี่นาทีถ้าโหลดก็อย่าเพิ่งไปชมนะฮะนะ ทีหลังก็ได้ครับนะพี่นาทีไวมากเลยโทรศัพท์โอ้ย
ไม่ไหวครับ
จิ๊ดเดียว
ญาติอ่ะกลัวอะไรบ้างไหม
กำลังคิดอยู่ โอเคครับ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ